สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะ
เข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะและอยู่กับเรานะคะแอร์ค่ะ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
ใช่แล้ววันนี้นะคะ วันจันทร์ที่ สามสิบ กันยายนแล้วค่ะ
ใช่แล้วดีใจมากสำหรับหนู
เฮ้ยพี่ก็ดีใจบอกเลย ดีใจมากวันนี้ทุกคนรอคอยนะจ๊ะก็คือเงินเดือนออกแล้วนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ แล้วนอกจากจะเป็นวันสิ้นเดือนแล้ววันนี้ค่ะ เช้าวันจันทร์วันเริ่มต้นของวันทำงาน
ใช่
ก็ยังเราเนี่ยเรียกได้ว่าถึงจะเป็นวันจันทร์วันไหนก็ช่างเราก็ยังมีข่าวข่าวในวงการบันเทิงเนี่ยมาอัปเดตกันเช่นเคยค่ะพี่แอร์ค่ะ
อือฮึ ถูกค่ะ
แต่ว่าค่ะขอเริ่มงานแรกค่ะ กับภาพบรรยากาศกิจกรรมปั่นจักรยานเลียบทะเลชมวิถีชีวิตชาวเลจังหวัดระยองค่ะ ที่งานนี้ค่ะบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน ได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานระยองและจังหวัดระยอง ร่วมกันจัดกิจกรรม Bike for ระยอง Summit นั่นเองค่ะ ปั่นจักรยานเลียบชายทะเลชมชมสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของจังหวัดระยอง โดยงานนี้ค่ะพี่แอร์คะเราได้ดารานักแสดงหนุ่มหล่อดีกรีด็อกเตอร์
ค่ะ ใครคะ
หนุ่มนาวินต้าไงคะ
เออ
มาร่วมปั่นจักรยานด้วยค่ะ รวมไปถึง ยังมีกลุ่มนักปั่น พี ที ที Global Chemical และทีมนักปั่นจังหวัดระยองเนี่ยมาร่วมกันปั่นจักรยานเนี่ยกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวค่ะพี่แอร์ค่ะ
อื ม
แล้วก็งานนี้ค่ะเขาเริ่มกันที่ลานหินขาวอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยองหมู่บ้านชาวประมงบ้านเพแวะชมตลาดสดบ้านเพอีกด้วย แล้วก็เขาบอกว่ารวมแล้วเนี่ยระยะทางที่ปั่นเนี่ยนะคะ
อือฮึ
กว่า สิบ กิโลเมตรเลยทีเดียวโอ้โห
โห น่องแข็งแรงกันเลยทีเดียว
ก็ปั่นไปดูทะเลไปไง
ชิวๆแต่แดดเป็นไง
ใช
เปรี้ยงเลย
่เปรี้ยงหนูดำเลยกลับมา จริงแน่นอนเจอตัวหนุ่มนาวินต้าทั้งทีค่ะ
อ่า ค่ะ
ก็เลยต้องขออัปเดตเลยสักนิดนึงว่าหลังจากที่เลิกรากับสาวพลอยเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีสาวๆเข้ามาคุยหรือว่าเข้ามาขายขนมจีบบ้างหรือเปล่าคะแล้วก็ต้องขอถามเลยว่าเข็ดกับความรักครั้งก่อนเนี่ยไหมกับอดีตหวานใจอย่างสาวพลอยเชอร์มานเนี่ยมีโอกาสได้คุยได้เจอกันหรือเปล่าคะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีข่าวออกมาว่าหนุ่มนาวินต้าเนี่ยหนีหน้าสาวพลอยตลอดเลยคือเหมือนงานไหนที่มีสาวพลอยเนี่ยเขาจะหลีกเลี่ยงที่ไม่ไป
อืม อืม ค่ะ อือฮึ อ๋อเหรอ
อันนี้เนี่ยจริงไหมไปฟังเขาตอบค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เราก็มองทุกคนเป็นเหมือนเพื่อนหมดอะครับ จริง ๆแล้ว ผมก็ ดีใจที่รู้จักคนใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆอะไรเงี้ย แต่ก็อย่างที่บอกเรายังไม่ได้อยากที่จะ รีบ ที่จะไปมีใคร ไม่กลัวครับคือไม่ถึงขนาดว่ากลัวนะครับ เรื่องเรื่องเกี่ยวกับความรักแต่ว่า บางทีเราก็เราก็เราเองเราก็ตั้งคำถามว่า มันจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้อง เจอใครสักคนที่ ดีกับเราเหมาะกับเราที่สุดอะไรเงี้ยความจริงมันเป็นใครก็ได้อะคงไม่ได้หนีครับ คง แต่เป็นเพราะว่า เราไม่ คือผมก็ไม่รู้ว่าจะจะจะต้องเจอทำไมอะไรเงี้ยนะครับ บางบางครั้งผมก็รู้ว่า ไปงานเลี้ยงของเพื่อนหรืออะไรเงี้ย แล้วรู้ว่าเขาจะไปผมก็ผมก็หลีกเลี่ยงบ้างคือก็ไม่อยากให้ ตัวเอง ต้อง ตกสถานการณ์ที่เราเราเองเราทำตัวไม่ถูกแค่นั้นเองครับ อยากให้สบายใจทุกฝ่ายครับแต่แต่ถึงตอนนี้ผมเองก็ไม่ได้ทำอะไรที่รู้สึกว่าจะเป็นการฝืนธรรมชาติมากเราก็ ใช้ชีวิตอยู่ของเราแล้วเราก็ขอให้ เวลามันเป็นตัวช่วยเหลือเราละกันนะครับ
ค่ะก็อย่างที่ดรต้าบอกนี่
ค่ะนี่
<laughs> เขาบอกว่าทุกคนเนี่ยที่เข้ามาเขาก็จะพยายามมองที่ว่าแบบเฮ้ยเป็นเพื่อนกันหมดดีกว่าแล้วก็จริงๆเขาก็ดีใจนะที่ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆอีกอย่างตอนนี้เนี่ยยังไม่รีบที่จะมีใครด้วยค่ะส่วนถามว่าเข็ดกับความรักไหมนั้นเขาบอกว่าใช้คำว่าเข็ดคงไม่ถูกอีกอย่างเนี่ยก็คงไม่เข็ดแต่ว่าเราเนี่ยแค่ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ยเราเนี่ยจำเป็นไหมจะต้องมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ดีแล้วก็
อือฮึ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
perfect แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคิดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกถูกมากเขาก็เลยคิดว่าเป็นถ้าจะมีจริงๆอ่ะเป็นผู้หญิงคนไหนก็ได้นั่นเองที่เหมาะสมกับเราที่สุดแล้วเนี่ยก็เป็นใครก็ได้ค่ะกับอดีตหวานใจอย่างสาวพลอยเนี่ยไม่มีโอกาสได้เจอแล้วก็ไม่มีโอกาสได้คุยส่วนมันมีข่าวมาว่าหนีหน้าเนี่ยเขาบอกจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นการหนีหน้าแต่ว่าบางงานที่แบบเป็นงานเลี้ยงหรืองานปาร์ตี้ของเพื่อนถ้ารู้ว่าเขาไปเราก็จะไม่ไปเพราะว่าเขาไม่อยากตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบพอเจอหน้ากันแล้วมันไม่รู้จะทำยังไงอ่ะพี่แอนนึกออกป่ะเพราะว่าเคยเป็นแฟนกันรักกันมากแล้วแบบพอวันนึงเลิกกันไปพอกลับมาเจอกันอีกคือแบบไม่รู้จะวางตัวยังไงอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืม ค่ะ อืม อ๋อเอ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 อ อืมมองหน้ากันไม่ถูกงี้เอออ่ะอ่ะอ่ะรอติดตามแล้วกันว่าความรักของดรหนุ่มของเราเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะจ๊ะอ่ะมากันอีกงานแล้วกันค่ะสำหรับงานนี้เลยนะคะคอกาแฟเนี่ยไม่ควรพลาดเลยค่ะเพราะว่ามีการเปิดตัวสุดอลังการเลยนะคะสำหรับ
เออประมาณนั้น ใช่แล้วค่ะ
Costa Coffee นั่นเองค่ะฉลองเปิดสาขาแรกในเมืองไทยแล้วก็เป็นสาขาที่ หนึ่งพัน ในต่างประเทศแน่นอนนะคะสาขานี้เนี่ยอยู่ที่สยามพารากอนชั้น จี นั่นเองค่ะแล้วก็มีบรรดาเซเลบริตี้เยอะแยะมากมายเลยนะคะรวมไปถึงดาราชื่อดังอย่างพี่อนันดาเอเวอริงแฮมนั่นเอง
ค่ะ โอ้โห ค่ะ
แน่นอนเลยนะจ๊ะเจอพี่อนันดาทั้งทีก็เลยถามหน่อยละกันถึงอดีตหวานใจนั่นก็คือพี่โดนัทนั่นเองค่ะว่าวันนี้เนี่ยพี่โดนัทมาออกงานแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ให้สื่อเนี่ยสัมภาษณ์เป็นเพราะอะไรรู้เรื่องหรือเปล่ารวมไปถึงว่าทุกคนก็เลยมองไปว่าพี่อนันดาเนี่ยไปบอกพี่โดนัทว่าไม่ให้สัมภาษณ์เอออันนี้จริงไหมนะคะแล้วก็อีกอันนึงค่ะเขาบอกว่ามีข่าวว่าพี่อนันดาเนี่ยมีสาวใหม่แล้วแล้วก็รูปร่างเนี่ยคล้ายพี่โดนัทเลยไปเดินกันอยู่ที่สนามบินเนี่ยจริงไหมแล้วสถานีเนี่ยสถานะตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงเออไปติดตามค่ะ
เออ ค่ะ อื ม ค่ะ เออ
ผมว่าตัวเขาเองอาจจะไม่ได้ ไม่ค่อยได้เจอแบบ เรื่องอย่างนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ เขาอาจจะอันนี้ผมตอบแทนคนอื่นแม่งยากกว่าแต่ว่าอาจจะแบบ คือไม่อยากรับมือกับมันแล้วมั้งอะไรเงี้ยแบบเออเรา ถามก็ถามเหมือนเดิมแล้วป่ะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันอันนี้อ๋อไม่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 โอ้ยไม่ใครจะพูดอะไรจะดีไม่ดีที่เกี่ยวข้องกับผมนี่ก็แล้วแต่อยู่แล้ว สิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็ก็คือเราก็ยังรักกันอยู่แล้วก็ ใครบอกว่ามันจะต้อง เอ่อทุกอย่างต้องลงเอยอย่างที่เราวาดฝันตลอดอะไรเงี้ยบางทีสิ่งที่มันเกิดขึ้นของมันเองเนี่ย ก็อาจจะดีกว่าก็ได้คือเราก็คุยกันสองคนว่าเออสิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้คือ เออมันดีแล้วเราค่อนข้างดีต่อกันมากตอนนี้ก็เลย ก็ก็ happy อะฮะโอ้ทำไมมันเฉพาะอย่างนี้อีกแล้ววะมันนึกไม่ออกเว้ย เออ คือผมก็ผมก็เจอคนอะฮะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ใน สภาพที่พร้อมที่จะ เริ่มอะไรกับใครเร็วๆนี้หรอกอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าแบบ เจอเจอคนบ้างไหมก็เจอฮะก็เจอกินคงกินข้าวอะไรตามภาษาแต่ก็ไม่ได้คิดที่จะ อะไรไปกว่านั้นคราวนี้คือถ้าจะให้จำแบบ แบบ โอ้โหแบบสนามบินโอ้โหไม่รู้อ่ะนึกไม่ออกจริงๆไม่ไม่ไม่คือผมมองผมมองว่าคนทุกคนเนี่ย มันมีคุณค่าตรงที่ว่ามันไม่เหมือนกันนะฮะแล้วผมก็จะมองทุกคนว่าแบบ นั่นแหละ คือสิ่งที่เรารักและสิ่งที่เราชอบก็คือการที่เขาเป็นตัวเขาแล้วผมไม่เคยคิดว่าถ้าผมจะเจอคนใหม่เนี่ยเขาจะต้องเหมือนคนที่ อยู่ในอดีตหรืออะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยเพราะว่าผมฝังใจคาใจไม่ไม่ใช่คนอย่างนั้นนะฮะโสดฮะโสดชีวิตโสดอย่างเงี้ยโอเคแล้ว
เจอกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยก็หล่อเหมือนเดิมเลยสำหรับผู้ชายคนนี้
ถูกต้องดูหล่อแล้วก็ดูเซ็กซี่ด้วยนะนะ
ใช่เอามาเคลียร์กันหน่อยละกันค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยที่พี่โดนัทไม่ได้ไม่ได้ให้สื่อสัมภาษณ์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะเจอคำถามเดิมบ่อยๆหรือเปล่าก็อาจจะเบื่อก็ได้แล้วก็มีคนมองว่าไปบีฟกับพี่โดนัทหรือเปล่าว่าไม่ให้สัมภาษณ์แต่พี่อนันดาเขาก็บอกว่าใครจะพูดอะไรจะมาดีหรือไม่ดีเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับตัวเขาก็แล้วแต่ละกันเนาะเป็นเพราะว่าเออเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยก็ต่างคนก็ต่างเลิกลากันไปแล้วเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ต่างคนก็ต่างแบบต่างอยู่อะไรอย่างงี้ดีกว่า
เออใช่ดีกว่าค่ะแล้วก็มีสาวคนใหม่แล้วจริงไหมเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขานึกไม่ออกเลยนะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะเดินอยู่คนเดียวเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ไม่พร้อมที่จะมีใครทั้งนั้นเออขอืทำงานก่อนดีกว่าเนาะ
ค่ะ อ ม เขาเรียกได้ว่าเป็นคนที่ติดคนหนึ่งเลยนะพี่แอร์
ใช่ ติสติสมากเลยบอกเลยว่าติสมากตอนนี้ก็โสดแล้วจ้ะสาวๆคนไหนที่จะเออ
จริง ต้องติดเหมือนกันนะ
ต้องเป็นเหมือนกันนะถึงจะอยู่ด้วยกันได้นะเออ
ค่ะสำหรับข่าวสุดท้ายของเบรกนี้ค่ะพี่แอร์ค่ะเราก็ยังมีภาพบรรยากาศงานแถลงข่าว
ค่ะ
Kidscovery World Tale and Toy มาฝากค่ะเขาบอกว่างานนี้นะคะได้ สาม ผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจอีเวนต์ระดับโลกไม่ว่าจะเป็น Impact Exhibition Worldex รักลูกกรุ๊ปที่ทุ่มงบประมาณกว่า เจ็ดสิบล้านบาทเลยทีเดียวพี่แอร์จัดงาน
ค่ะ
Kidscovery World Tales and Toy เนี่ยมหกรรมการเล่นและเรียนรู้สำหรับเด็กครั้งแรกของประเทศไทย ซึ่งงานนี้นะคะก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ที่ฮอลล์สามแล้วก็สี่ Impact Arena เมืองทองธานีนั่นเองค่ะซึ่งในงานแถลงข่าวนี้ก็ได้เรียกว่าได้หนึ่งสาวแล้วก็นักแสดงเด็กเนี่ยมาร่วมงานกันอย่างมากมายทีเดียว
ค่ะ อืม
แล้วก็คือพี่เอ๋มณีรัตน์คำอ้วนนั่นเองโอ้โหนี้หายไปนานนะไม่ค่อยได้เจ้อ
โอ
แล้วก็ยังได้นักแสดงเด็กวัยคิสที่นำโดยน้องเจสสิก้าน้องโชกุนน้องฟ้าใสน้องอันดาน้องมินนี่แล้วก็น้องเคเจที่ที่จะมาพูดถึงการเรียกได้ว่าเป็น
ใช่ อืม
ของเล่นแล้วก็พวกนิทานอะไรอย่างเงี้ยในวัยเด็กๆว่าของเขาเนี่ยชื่นชอบรายการนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งงานที่แบบจัดขึ้นสำหรับเด็กเลยทีเดียวค่ะ
อืม ค่ะ
แน่นอนค่ะนานๆมีโอกาสได้เจอตัวพี่เอพอเอ่อพี่เอมณีรัตน์คำอ้วนก็เลยต้องขออัปเดตถึงผลงานกันหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ยมีผลงานอะไรให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามกันบ้างรวมไปถึงจะมีโอกาสได้กลับมาเล่นภาพยนตร์อีกไหม
อืม
แล้วก็รวมไปถึงถ่ายชุดว่ายน้ำเนี่ยจะมีโอกาสได้เห็นไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือครั้งที่แล้วที่เขาถ่ายไปเนี่ยกระแสตอบรับค่อนข้างดีเขารู้สึกยังไงบ้างไปฟังพี่เอ๋ค่ะ
อ่า ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะละครที่กำลัง on air อยู่นะคะ เรื่องวิวาห์ป่าช้าแตกทางช่อง แปด นะคะ แล้วก็ที่เพิ่งจบไปเนี่ยก็คือ จี ที เอส Side Story อาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะคะ แล้วก็ตอนนี้ทำพิธีกรอยู่ค่ะทาง Play Channel นะคะ รายการเอ่อ Channel War ค่ะ ทุกวันอังคารนะคะหนึ่งทุ่มค่ะ จริงๆต้องต้องเข้าใจเนาะว่าแบบคืออย่างบางทีอ่าเรื่องหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางที character อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบว่าหลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะ ในการที่จะสกรีน เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูก็คิดถึงเหมือนกันถ้ายังไงคิดถึงกันนะคะ ดูละครไปก่อนเนาะจริงก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าด้วยความที่อะไรยังไม่ลงตัวค่ะ ก็เลยต้องเอ่อเหมือนต้องไว้รอแบบอะไรที่มันลงตัวปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีค่ะ ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ที่น่าสนใจที่อยากจะเล่นสุดๆเลยคืออยากอยากเล่นร้ายดูอะค่ะ อยากพลิกบทดูอะค่ะ คือก่อนหน้านี้เอกเคยเล่นละครเวทีเรื่องกุหลาบสีเลือดมาก่อนค่ะ แล้วเคยเอ่อเล่นร้ายมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยร้ายเป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่แบบมีเสน่ห์มากเลยค่ะ อยากเล่นนะคะ ถ้าทำได้ จะจะจะรู้สึกฟินมาก ไม่ได้ไม่ได้ติดตรงไหนเลยค่ะ ติดตรงที่ว่าหนูยังไม่พร้อมที่จะถ่ายอีกรอบอะค่ะ ใช่ค่ะอย่างอย่างอย่างที่พี่บอกว่าอ่าครั้งที่แล้วอะค่ะ กระแสค่อนค่อนข้างโอเคแล้วอ่าคนชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้คนจำภาพนั้นต่อไปยังอ่าถ้าถ้าจะมีอีกทีต้องคุยเรื่อง concept ต้องคุยเรื่องชุดเรื่องเรื่องทุกอย่างอะค่ะ ต้องดูอีกที
ค่ะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับพี่เอ๋นะคะ ก็สามารถติดตามกันได้ละครเรื่องวิวาห์ป่าช้าแตกทางช่องแปด
ค่ะ อืม
นั่นเอง แล้วก็รวมไปถึงยังมีงานพิธีกรทางช่อง Play Channel ด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ส่วนจะมีโอกาสเนี่ยกลับมาเล่นภาพยนตร์อีกไหมเธอก็บอกเลยจริงๆแล้วเนี่ยการที่เล่นหนังหรือภาพยนตร์เนี่ยมันต้องเข้าใจนิดนึงว่าการ
อืม
screen character เนี่ยมันค่อนข้างที่จะนานถ้าคิดถึงพี่เอ๋จริงๆเนี่ยก็ดูละครก่อนแล้วกันนะคะ
อืม
เออแล้วก็ส่วนเรื่องถ่ายชุดว่ายน้ำเขาบอกว่าสิ้นปีนี้เนี่ยจะมีถ่ายไหมเขาบอกว่ายังหรอกแต่ว่าเพราะว่าถ่ายถ่ายครั้งแรกไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
feedback ค่อนข้างดีเขาก็บอกว่าก็เลยดีใจแล้วก็ที่คนชื่นชอบแต่ว่าจะถ่ายอีกเมื่อไหร่ก็ต้องรอดูถึงเรื่องคอนเซปต์ก่อนนั่นเองค่ะ
อืม อ่ะรอติดตามผลงานของพี่เอแล้วกันนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้พักกันก่อนนะจ๊ะเบรกหน้าข่าวโอ้โหบอกเลยว่าแซ่บมาก
ค่ะ จะบอกว่าเป็นสามสาวสวยแซ่บ
บอกเลยแค่นี้พักก่อนเลยค่ะ
เออ ค่ะ
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่ง